สวัสดีครับผม เอฟ ซี บ่าวต้นโคราชพาลุยนะครับ วันนี้บ่าวต้นได้เข้ามาเที่ยวในเมืองครับผม พอดีมากดเงินด้วยครับ บ่าวต้นเลยแวะมาดูนี่ครับ สนามประลองตั้งแต่ยุคนักรบสปาร์ตันนะครับผม นี่ครับ พามาดูป้ายครับ นี่ครับ น่าจะเป็นตั้งแต่ยุคนักรบสปาร์ตันครับ สนามก็อยู่ด้านล่างนะครับ ที่เขาก็จะมีเนี่ยครับทางลงไปข้างล่างนี่ครับ แต่ว่าอันนี้เขาห้ามคนลงไปครับ คนก็จะยืนดูข้างบนนี่ครับเขาจะอ้อมมาอย่างนี้ครับล้อม ก็เดินอ้อมดูข้างๆพิพิธภัณฑ์ครับผมพิพิธภัณฑ์นักรบรุ่นโบราณครับ แต่นักรบน่าจะเป็นนักรบสปาร์ตันนะครับ นี่ครับก็จะอ้อมไว้ เราสามารถเดินอ้อมชมได้ครับ สนามประลองเก่าเขาครับผม น่าจะเป็นที่ที่สำคัญครับผม ทางประวัติศาสตร์บ้านเขา สนามข้างหลังนะครับ น่าจะเป็นสนามนักรบรุ่นเก่าๆนู่นนะครับผม เขาก็เลยเก็บเป็นพิพิธภัณฑ์บ้านเขาครับ นะครับ ด้านหลังประมาณนี้ เดี๋ยวถ้าไงเดี๋ยวตอนวันบ่าวต้นพามารับชมใหม่ครับผม อันนี้ช่วงยามเย็นกลางคืนครับ พอดีแวะมากดกดเงินด้วยก็เลยแวะมาดูหน่อยครับผมว่ากลางคืนเขาประดับไฟสวยบอกเนี่ยครับ ประมาณนี้ครับผม ฝากกดติดตามบ่าวต้นด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้นได้ทำคลิปต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ